ใจกลางนครเลกอส เมืองหลวงเก่าแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐไนจีเรีย มีร้านอาหารไทยแท้ที่ชื่อว่าบางกอกเรสตอรอง โดยเจ้าของเป็นหนุ่มชาวไทยที่ชื่อว่าคุณพงศกรบุญประเทือง หรือคุณอ้วนนะครับ ผู้ตัดสินใจก้าวเข้ามาเดินบนเส้นทางการลงทุนบนถนนที่ชื่อว่าไนจีเรีย ธุรกิจร้านอาหารในประเทศไนจีเรียเป็นธุรกิจที่หอมหวนเย้ายวนให้เข้าไปลงทุนเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยดินแดนแห่งนี้การตั้งราคาอาหารเป็นเรื่องเสรี ผู้เป็นเจ้าของจะตั้งราคาคิดกำไรเท่าไหร่ก็ได้ เพราะไม่ว่าจะตั้งราคาสูงสักเท่าไหร่นะครับ กลุ่มลูกค้าที่ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติ ผู้เข้ามาทำธุรกิจและได้เงินเดือนสูงลิบลิ่วก็พร้อมที่จะควักกระเป๋าจ่ายเพื่อความอิ่มอร่อยของตนครับ
ตอนแรกมีใครแนะนำมาเปิดที่แบบไนจีเรีย ตอนแรกคือมาสู่ประเทศนี้ได้ยังไงครั้งแรกสุด
ครั้งแรกเลยนะฮะ ผมผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งนะครับเขาเป็นเพื่อนกับนักเรียนกับแฟน นะฮะชื่อคุณช้างพอดีคุณพ่อเขามาทำธุรกิจอยู่ที่สามสิบกว่าปีแล้วเป็นรุ่นแรก
เหรอฮะ
ครับเขามาทำธุรกิจเกี่ยวกับเกลือ
เกลือ
ขายเกลือ
ขายเกลือนะเกลือ
ครับที่นี่คนไทยเรามาทำสามสิบกว่าปีแล้ว แล้วพอดีเราก็รู้จักกันวันหนึ่งไปเจอกันแล้วทักกันจำได้เป็นนักเรียนรุ่นเดียวกันกับกับแฟน ก็ชวนมาพี่ครับ ลองไปดูที่ไนจีเรียสิเผื่อมีอะไรจะทำได้ พอดีช่วงนั้นจริงๆแล้วก็ธุรกิจบ้านเราช่วงค่าเงินเปลี่ยนพอดี
ประมาณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสองประมาณนั้น
ครับประมาณนะฮะที่หนึ่งหนึ่งดอลลาร์ยี่สิบห้าไปเป็นห้าสิบนั่นแหละฮะ
อ่าประมาณนั้น
ครับช่วงนั้นก็โอเคอะตลาดบ้านเราเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเงียบ สองคนกับแฟนก็ดูว่าเอ๊ะ เราน่าจะไปดูตลาดต่างประเทศบ้างนะ
อืม
ทีแรกก็มองไปแถวแถวบ้านใกล้ๆบ้านเราแถวเขมรแถวลาวแถวเวียดนาม ผมไปอยู่เขมรมาประมาณสักเดือนหนึ่งไปไปมองมองอยู่นะ
เราไม่ชอบ
ผมว่าพวกเราทำอะไรได้แต่ว่ากำลังซื้อเขาไม่มี
อืม
อีกสักเดือนหนึ่งพอดีเพื่อนเข้ามาบอกพี่เรามาดูที่แอฟริกาสิ เราเราเราจะทำอะไรดีล่ะเอ๊ที่นี่มันไม่มีร้านอาหารไทยเลยอะ
ก็เลยเปิดร้านอาหารไทย
น่าจะลองนะครับ
อืม
ผมเปิดร้านอาหารไทย วันแรกอาทิตย์แรก ยอมรับเต็มเลยครับตอนแรกยี่สิบห้าที่นั่ง
เต็มเต็มทุกที่นั่งเลยนะ
เต็มทุกที่นั่งครับ
แค่สัปดาห์แรกเนี่ยนะ
สัปดาห์แรก ซึ่งก็เป็นโชคดีของผมนะครับผมทำมาได้หนึ่งปี ได้หนึ่งปี มันเต็มจริงๆต้องขยายที่ใหม่
เลยฮะ
ครับก็มาที่ใหม่ตอนหลังมาที่ใหม่นี่แปดสิบที่นั่ง
จากยี่สิบห้ามาแปดสิบที่นั่ง
แปดสิบที่นั่ง
แล้วยังเต็มอยู่ไหมครับ
ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
โอ้ยังเต็มแน่นเลยเมื่อคืนไปนี่แน่นเลยนะ
ครับ ครับก็ก็ถือเป็นโชคดีของเรานะฮะ
ครับ
จริงๆจะว่าไปเราก็มีคู่แข่งนะฮะเรื่องอาหารอาหารเนี่ย ทั่วโลกเขารู้จักกับรู้จักแต่อาหารจีน
จีนอาหารอิตาเลียน
อิตาเลียนนะครับแล้วก็ทางแอฟริกาเนี่ยจะมีของเลบานอน
อืม
Lebanese เข้ามาด้วย
อืม
มีของอินเดียเข้ามาด้วย
อืม
นะครับซึ่งเป็นคู่แข่งของเราแต่จริงๆถ้าถ้าเทียบถึงรสชาติอาหารแล้ว ผมว่าไทยเราพิถีพิถันและน่าทานมากกว่า
อืม
นะครับซึ่งตัวนี้บวกกับการบริการที่ดี
ได้ข่าวว่าเคยไปเปิดที่กรุงแบบอาบูจาที่เป็นเมืองหลวงด้วยใช่ไหม
ผมไปลองดูครับเมืองหลวงใหม่เขา
เป็นไงบ้าง
เอ่อเราก็มองมันหน้าอยู่หน้าอะไรนะครับ
คนน้อยใช่ไหมที่นั่น
คนน้อยครับ นะครับก็ลองเปิดอยู่พักหนึ่ง
อืม
ซึ่งต้นทุนมันสูง
อืม
ค่าเช่ามันสูงและลูกค้าน้อย
ครับ แล้วมีคนผิวดำมาเป็นลูกจ้างเยอะไหมฮะ
ตอนนี้ผิวดำอยู่ในร้านผมอยู่ที่ประมาณสามสิบ สามสิบคน
สามสิบคนเดียวนะ
ครับสามสิบคน
การบังคับบัญชาคนผิวดำเนี่ยนะฮะเป็นยังไงบ้างฮะนิสัยใจคอคนผิวดำเขาบอกอย่างเวลาสอนคนผิวดำเนี่ย จะต้องเอาพระเจ้าเข้ามามาพูดเกี่ยวพันด้วยใช่ไหมฮะ
จริงๆเลยนี่เรื่องจริงเลยนะครับทีแรกผมก็ไม่เชื่อหรอก ช่วงแรกเราก็ว่าเขาคนไม่ดีเขาขโมยตอนหลังๆเนี่ยเรามาเข้าถึงชีวิตเขาจริงๆ เขาขโมยเพราะว่าเขาไม่มีเขาอดอยาก
อืม
เขาไม่ได้ขโมยเพราะว่าโดยสันดานของเขานะฮะ
อืม
เขาอยากได้สิ่งที่ไปจุนเจือคนที่บ้านของเขา
อืม
อะไรก็ได้ที่ขอให้เขาหยิบได้ฉวยได้เอาไปให้คนที่บ้านที่คอยอยู่เพราะที่บ้านเขายังมีคนอดอยากอยู่
ครับ
นะฮะ แล้วทำใจซะแต่เราก็เริ่มเริ่มมาตรการดีๆ สอนเขาใหม่อะไรเขาใหม่นะฮะว่าการขโมยไม่ดีสอนเขาถึงการใช้เงินใช้ทองใช้ชีวิตที่ถูกต้อง มีครั้งหนึ่งผม ลูกน้องก็ทำผิดนะฮะเขาขโมยของครั้งที่สองครั้งที่สามเราบอกไม่ได้แล้ว
ครับ
เราอยากอยากจะให้ต้องให้เขาออกนะฮะ เราจะพูดอย่างไรให้เขาเข้าใจ เพราะเราเคยเมื่อแรกๆเนี่ยเราเคยไล่เขาออกแล้ว เขาก็ไปเรียกเจ้าหน้าที่มาอะไรมามันเป็นเรื่องใหญ่เพราะเขาตกงาน
อ๋ออย่างนี้เชียวเหรอฮะ
ถึงขั้นนั้นเลยนะครับ แล้วพอเจ้าหน้าที่มามันก็เป็นเรื่องของการต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร กับเรา
อ่ะแล้วเรา เราบอกไม่ได้เหรอครับว่าเพราะเขาขโมยของนี่ก็ต้องให้ออกไป
คนของเขาก็ไม่ต้องการให้คนของเขาตกงาน
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะเขารู้ว่าการตกงานเป็นยังไง
อืม
เขาก็พยายามจะเข้าเข้าข้างฝ่ายคนของเขา ให้ถูกต้องและให้ทำงานอยู่ต่อกับเรา
อืม อืมอืม
แต่ในเมื่อมันมีความผิดจริงๆมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมฮะ แต่เราก็โอเคครับเคสนั้นตอนหลังเรามีวิธีที่เราคุยกันนี่แหละ พระเจ้า เราบอกเขาเรื่องพระเจ้าที่เขาเชื่อ เราบอก
ว่าว่ายังไงบ้างฮะ
เราบอกเขาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่เรารู้คนเดียวพระเจ้าเขารู้แล้วเขาก็บอกเราด้วย
อ๋อแล้วเขาเชื่อเลยนะฮะ
แล้วต้อง เขาลดความแข็งลงทันทีเขาพร้อมที่จะเซโอเคครับผมออกก็ได้ เพราะพระเจ้าสั่ง
คือพระเจ้าสั่งคุณอ้วนมาบอยเขาออกไป
อ่า ครับ
แล้วเขาก็เชื่ออย่างนั้นเลย
เขาเชื่ออย่างนั้นนะครับ
ผมได้ยินคนไทยพูดหลายคนแล้ว
ครับ
ที่มาเป็นเจ้านายคนที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าเวลาเกิดปัญหากับคนผิวดำที่นี่เนี่ย ถ้าไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงแล้วก็ ให้อ้างพระเจ้า บอกว่าพระเจ้ามาเข้าฝันเมื่อคืน
ครับ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยพระเจ้าสั่งให้ไล่คุณออก
ครับ
พระเจ้าสั่งให้เลื่อนตำแหน่งคุณขึ้นไปพระเจ้าสั่งให้ลดตำแหน่งคุณลงมา
ครับ ครับ
แล้วเขาจะทำไปตามนั้นตลอดเวลา
ครับ
แต่ถ้าอ้างตัวเราเป็นหลักเนี่ยเขาจะไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อ
นี่เป็นเรื่องแปลกมากนะ
ยังแปลกอยู่
ดังนั้นคนไทยเนี่ย ถ้าจะมาทำมาหากินณประเทศไนจีเรีย
ครับ
หรือว่าณในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกเนี่ย
ครับ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือจะต้องเข้าใจวิถีชีวิตก่อน
ครับ
เข้าใจแบบวิธีคิดที่ภาษาฝรั่งเรียกว่า mentality
ครับ ครับ ครับ
คือสิ่งที่อยู่ใต้สมองของพวกเขาเนี่ยจะต้องเข้าใจ
ครับใช่ ใช่
ถ้าเข้าใจสิ่งอยู่สิ่งที่อยู่แบบใต้สมองแล้วเนี่ย
ใช่ ใช่
สามารถจะทำงานกับพวกเขานี่อย่างมีความสุขมาก
ครับ